เมื่อวานนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็บินด่วนนะครับไปที่จังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ค่ะ
ไปที่ศรีสะเกษเนี่ยก็ไปที่ฐานปฏิบัติการอินทุมานหรือภูมะเขือนะครับอยู่ที่อำเภอกันทรรักษ์นะครับขึ้นภูมะเขือนะครับ
อืม
เพื่อที่จะไปดูพื้นที่ฐานปฏิบัติการของทหารนะครับให้กำลังใจทหารแนวหน้านะครับรวมถึงเยี่ยมกำลังพลนะครับทหารที่เหยียบทุ่นระเบิดด้วยนะครับนายกก็ลงไปพื้นที่พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่หลายท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับหลังจากที่ประชุมสมชเมื่อเช้าท่านก็ไปด้วยนะครับรัฐมนตรีต่างประเทศก็ไปคุณศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วนะครับแล้วก็พลโทอดุลบุญธรรมเจริญรัฐมนตรีช่วยกลาโหมนะฮะแล้วก็ผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะฮะพลเอกอุกฤษบุญตานนท์นะฮะแล้วก็อีกหลายท่านนะฮะปลัดมหาดไทยก็ไปนะฮะก็เดินทางจากดอนเมืองไปศรีสะเกษนะฮะเพื่อตรวจเยี่ยมกำลังพลนะครับไปให้กำลังใจนะครับนายกพอไปถึงปุ๊บเนี่ยที่ภูมะเขือนะครับที่ศรีสะเกษเนี่ยนายกก็บอกว่ายังไงนายกอนุทินชาญวีรกูลก็บอกว่าความรู้สึกที่มายืนบนฐานปฏิบัติการอินทุมาหรือภูมะเขือเนี่ยสิ่งที่รู้สึกขึ้นมาในหัวใจเวลานี้ก็คือว่าประเทศไทยของเราเป็นที่ยืนอยู่คือประเทศไทยตรงนี้คือประเทศไทย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ใครจะมาแอบอ้างอธิปไตยเหนือดินแดนของเราไม่ได้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้การที่เราจะพูดเรื่องนี้วันนี้เราถือว่าสิ่งที่ได้มีข้อตกลงไว้เพื่อเดินทางไปสู่สันติภาพมันจบลงแล้วครับท่าน
อืม
เออมันจบลงแล้วครับท่านจากนี้รัฐบาลไทยจะดำเนินการในสิ่งที่เราเห็นว่าเป็นประโยชน์กับประเทศไทยและเป็นสิ่งที่ประเทศไทยจะทำโดยที่ไม่ต้องไปหารือไปปรึกษาขออนุญาตใครเราได้มีการพูดคุยหารือกับกองทัพเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาข้อสรุปชัดในทางปฏิบัติซึ่งทางกระทรวงกลาโหมรับทราบอยู่แล้วต้องทำอย่างไรแต่ต้องขอความกรุณาการสื่อข่าวผู้สื่อข่าวว่าอยากจะบอกว่าเราไม่ตอบแต่ขอความกรุณาว่าไม่ต้องถาม
อืม อืม
เพราะว่าทำอะไรเป็นเรื่องของความมั่นคงแห่งชาติเราบอกไม่ได้
ค่ะ
ถ้าถามมาแล้วพอเราไม่ตอบกลายเป็นว่าเราย่อหย่อนหย่อนยานแต่ความเป็นจริงเราไม่เคยหย่อนยานเราไม่เคยคิดจะยอมเสียเปรียบใดๆทั้งสิ้นกับฝ่ายตรงข้ามตรงกันข้ามเราวางตัวเป็นผู้กำหนดบทบาทอยู่เสมอดังนั้นวันนี้ก็เช่นกันนะครับตนในฐานะรัฐบาลเป็นคนลงนามปฏิญญาที่เป็นความชัดเจนอยู่แล้วขณะนี้สี่ข้อเนี่ยเขาไม่ปฏิบัติตามฮะ
อืม ค่ะ
และจะกำหนดการดำเนินงานของตัวเองนะครับโดยรัฐบาลจะให้การสนับสนุนข้อต่างๆและการดำเนินงานของกองทัพอย่างเต็มที่นะครับผู้สื่อข่าวก็ไปถาม
อืม
บอกมาเลเซียเนี่ยจะไปขอรื้อฟื้นเรื่องที่ลงนามปฏิญญาตรงนี้ นายกจะทบทวนไหมนะฮะนายกก็ถามเลยฮะรื้อฟื้นเรื่องอะไร
ค่ะ อืม
นะครับผู้สื่อข่าวก็บอกว่าเรื่องการทำปฏิญญานำไปสู่สันติภาพนะครับนายกก็บอกว่ามันชัดเจนอยู่แล้วผู้ร่วมลงนามไม่ได้ปฏิบัติตามปฏิญญายิ่งไปกว่านั้นเรามาตรงนี้เพื่อได้เห็นกับตาครับว่าความจริงมันเป็นเช่นไรนะครับดังนั้นถ้าไปดูแล้วเนี่ยรื้อฟื้นรื้อฟื้นไหมคงไม่
ค่ะ อืม
นายกพูดชัดครับหนึ่งหยุดระงับปฏิญญาตรงนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วก็ประเมินสถานการณ์ให้อำนาจกองทัพในการบริหารจัดการกำลังคนแล้วก็ปฏิบัติการตามสถานการณ์นะครับเลี่ยงการใช้มาตรการรุนแรงมาตรการตอนนี้เข้มข้นอยู่แล้วครับต้องประเมินสถานการณ์เป็นรายวันเป็นรายชั่วโมงไปครับ